ครับผมก็สวัสดี พี่น้องแฟนคลับ ช่องล่าไปเรื่อยแล้วนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ตี 5:59วันนี้ จะพามา เลาะข่ายนะครับ หมายเดิมหมายสระใหญ่นะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ว่า ทิศใหญ่ของเราไม่อยู่นะครับทิศใหญ่ของเราไม่ว่างนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวอีกเช่นเคย เสียนใหญ่เขาติดภารกิจมาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ฉายเดี่ยวกันเลยพี่น้อง หมายสายใหญ่ของเรานะครับ หมายสวยๆนะครับ บรรยากาศ ดีๆนี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ผมจะพามาปักเบ็ดนะครับ ว่าจะมาลงเบ็ดปลาช่อนเยอะนะครับหมายนี้ หมายสวยนะครับหมายนี้ ก็จะเป็น ตาข่าย5ผืนนะครับพี่น้อง ตาข่าย5ผืนก็มี9เซน1ปาก10เซน1ปาก11เซน1ปาก12เซน2ปากนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง ก็หมายนี้ผมก็เคยได้ปลานิล สมัยที่ผมมาลงนะครับเคยได้ปลานิลไปเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะบางตัวหรือยัง มีไซส์ใหญ่นะครับปลานิลไซส์ใหญ่ ไซส์ที่สวยนะครับ ตอนลงก็ค่อนข้างมืดเลยไม่ได้ถ่ายไว้ เลยพามายามตอนเช้านะครับพี่น้อง เราไปลุ้นด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาอะไรมาให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับ ติดตาม EP หน้าว่า จะพาไปล่าอะไรนะครับ ทิดหย่อยก็ไม่ว่างซะแล้วนะครับติดงาน ผมก็เลยต้องฉายเดี่ยว ครับผมมาลุ้นกันนะครับ ไป ครับผมก็สรุปแต้มนะครับวันนี้ ก็ ขาย5ปาก ขาย5ปากได้มา6ตัวนะครับ โอ้ไซส์โลนะครับ2ตัว ที่เหลือก็จะเป็น ไซส์สวยๆเหมือนกันนะครับ ขาย5ปากพอได้กินครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา9 โมงกว่าแล้วครับ โอเคครับพี่น้องฝากติดตาม ช่องล่าไปเรื่อยเลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ลงกันใหม่นะครับ โอเคครับ